บันทึกวิดีโอให้ดูดีในแอปพลิเคชัน ร้องคาราโอเกะ WeSing เขาทำกันยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง NOPhappy นะครับ วันนี้นะครับผมมาทำคลิปตอบคำถามน้องๆที่ถามกันเข้ามานะครับ เวลาเราร้องคาราโอเกะแล้วบันทึกหน้าตัวเองเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะครับว่าบันทึกยังไงไม่ให้หน้าตัวเองมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ ติดตามกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านก็ ตรวจสอบนิดนึงนะครับ ว่าท่านใช้แอปพลิเคชัน WeSing เนี่ยครับเป็นแอปเวอร์ชันไหนนะฮะเดี๋ยวผมมาให้ดูเลยว่าผมตอนนี้นะฮะณปัจจุบันเนี่ยครับเป็นแอปเวอร์ชันไหนนะครับ ของผมก็เข้าไปดูตรงนี้นะฮะ นะครับ ปุ่มแล้วก็เข้าไปตรงที่ตั้งค่านะครับ อยู่นี่ครับ ตั้งค่านะฮะแล้วก็มาดูที่ เกี่ยวกับ WeSing ครับ คลิกเข้าไปเนี่ยฮะของผมตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือเวอร์ชัน5.25 นะฮะ ครับท่านที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ไปอัปเดตกันนะครับ มันก็จะได้ ทำ ในรูปแบบคล้ายๆที่เหมือนกันนะครับ ในปุ่มต่างๆนะครับ นี่คือปุ่มหน้าหลักนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะร้องเพลงก็มากดที่รูปไมค์นะฮะแล้วก็เลือกที่การร้องเพลงนะครับ ค้นหาเพลงนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงตามปกตินะฮะ นี่นะฮะผมจะเลือกเป็นเพลงนี้มา เป็นตัวอย่างนะครับ เพลงของห้างนะฮะ เสร็จแล้วก็ค้นหานะครับ เสร็จค้นหาเพลงแล้วก็กดคำว่า Sing นะฮะ พอเราพิมพ์เพลงแล้วก็เตรียมมาร้องเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครที่ไม่อยากให้ บันทึกเป็นวิดีโอก็เลื่อนแค่ปุ่มตรงนี้นะฮะ ปึ๊บนี่มันก็จะบันทึกเป็นแบบเสียงนะครับ ท่านก็ร้องปกติคือบันทึกเป็นแบบเสียง เป็นแบบเพลงเดี่ยวเพลงคู่ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเห็นหน้าแล้วก็บันทึกเป็นหน้าไปด้วย ก็กดมาทางนี้นะฮะมันก็จะเป็นบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ การร้องคาราโอเกะใน WeSing แล้วบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะครับ บันทึกยังไงไม่ให้หน้ามืดนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ รุ่นของโทรศัพท์นะครับ ว่ามันสามารถรองรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ หรือเปล่านะครับ ที่ผมบันทึกนี้ก็คือ เวอร์ชั่นที่ล่าสุดในตอนนี้แล้วนะครับเด้นมาเรื่อยๆแล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตให้มัน เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ ตอนเราบันทึกนะครับ แสงก็สำคัญนะครับ แสงในการบันทึกนะครับ เวลาเราอยู่ในห้องเราก็หันหน้าเข้าทางหน้าต่าง ถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับ ช่วยให้แสง ทางหน้าต่างนะครับส่องหน้าเราหน้าเราก็จะดูสว่างขึ้นนะครับ ส่วนถ้าบันทึกในตอนกลางคืนก็ใช้ไฟส่องนะฮะหรือว่าอยู่ที่มีแสงสว่างเยอะๆนะครับ หน้าเราก็จะได้สว่าง ในแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีตัวช่วยนะครับ ก็คือปุ่มนี้ฮะปุ่มตรงนี้ปุ่มนี้เลยนะฮะกดเข้าไปนะครับ ผมจะเปิดให้ดู นะฮะ จิ้มเข้าไปเลยนะฮะนี่เพิ่มความสว่างลดความสว่างก็อยู่ตรงนี้เลยครับ เลื่อนดูนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับก็ปรับความสว่างเท่าที่ท่านต้องการนะครับให้มันเหมาะสมกับท่านนะฮะแล้วก็แต่งสวยก็มีนะครับตรงนี้คือแต่งสวยนะครับก็จะมีเพิ่มปากลดจมูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีให้แต่งเยอะแยะนะครับเหมือนแอปพลิเคชัน บันทึกวิดีโอหรือถ่ายรูปทั่วไปนะครับปรับแต่งได้นะครับเท่าที่ท่านพอใจนะครับลดหน้าเสริมแต่งเพิ่มความสว่างเพิ่มความสวยอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ ถ้าพอแล้วก็ติ๊ก ที่ว่างๆนะฮะเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ภาพนะครับออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็คือการบันทึก ตอนนี้คือบันทึกตรงจากแอปพลิเคชัน WeSing เลยนะครับอย่างผมก็ รุ่นโทรศัพท์นะครับก็ ถ้าท่านไหนที่บันทึกไปแล้วหน้าจออาจจะมืดหรือปรับแต่งไม่ได้อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้ ก็ได้นะครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมก็ใช้ iOS นะครับเป็น iPhone 5s เท่านั้นเองนะครับมันก็พอบันทึกได้มันก็พอดูได้อยู่นะครับส่วนท่านไหนที่อาจจะใช้นะครับที่รุ่นไหนที่ยังไม่รองรับก็ลองไปอัปเกรดกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับท่านไหนที่มีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับถ้าผมมีคำตอบให้ผมก็อาจจะตอบในคอมเมนต์หรือทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับขอบคุณสำหรับ การรับชมคลิปวิดีโอนะครับท่านไหนที่ดูใหม่ก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับถ้าชอบร้องเพลงอะไรประมาณนะฮะเพราะว่า ร้องเพลงในแอปพลิเคชันตัวนี้ผมก็ เล่นไปด้วยนะครับแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลไปด้วยเพิ่มเติมไปด้วยนะครับก็มีความรู้อะไรผมก็เอามาแชร์ลงนะครับสามารถกดติดตามกันได้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ